ครับสวัสดีครับ อ่าวันนี้ผมจะพาพี่น้องมือใหม่นะครับอ่าเข้ามาผลิตอ่า เครื่องล้างอ่าปลาหมึกนะครับอ่าล้างปลาหมึกก็ได้ <coughs> หรือว่าจะไปล้างอ่าถั่วลิสงก็ได้นะครับอ่าสำหรับอ่าอ่าพ่อค้าแม่ขายนะครับ <coughs> อ่าที่เขามาสั่งทำกันนะครับอ่าวิธีทำเราก็ทำง่ายนิดเดียวครับเราดัดแปลงเอานะครับ เราดัดแปลงเครื่องซักผ้ามาทำเป็นอ่าเครื่องล้างอ่า ปลาหมึกนะครับอ่าส่วนมากปลาหมึกอ่าที่เขาเอามาขายกันครับมันจะเป็นก้อนอัดน้ำแข็งมาบางครั้งมันก็จะมีคราบนะครับอ่าคราบดำๆติดมาด้วย <coughs> อ่าทีนี้เอาไปขายมันก็อ่ารู้สึกว่าไม่ค่อยสะอาดเราก็ใช้ไอ้ถังเครื่องซักผ้านะครับอ่าเป็นตัวล้างนะครับอ่ามันก็จะสะอาดขึ้นมาทันทีนะครับอ่าส่วนอ่าอ่าพี่น้องที่อ่าหากินเกี่ยวกับขายตัวถั่วลิสงต้มนี่นะครับอ่าเวลาเราจะเอามาต้มขายครับ <coughs> รู้สึกว่ามันมีคราบไม่ขาวไม่สะอาดกลัวที่เราจะไปนั่งขัดนั่งถูมันนะครับอ่ามันสะอาดยากมากกว่าจะมันสะอาดขาวจั๊วะมาได้โอ้โหเหงื่อตกเหงื่อแตกได้เลยนะครับอ่าวันนี้ผมก็มาทำอ่าเครื่องล้างถั่วลิสงล้างปลาหมึกหรือจะเอาไปล้างอะไรก็ได้ที่อ่าเห็นสมควรนะครับเพราะมันทำได้นะครับอ่าซึ่งผมก็ผลิตไปให้กับลูกค้าเยอะแยะมากมายพอสมควรเพราะว่าแบบนี้มันสะดวกสบายต่อคนใช้อยู่แล้วนะครับอ่าอย่างพี่น้องขายปลาหมึก ปลาหมึกเป็นก้อนทำยังไงนี่จะเอาไปขายแล้วอ้าว เอาเอาปลาหมึกเป็นก้อนไปแช่น้ำ <laughs> ให้มันละลาย <laughs> ให้มันละลายก่อนว่างั้นเถอะครับอ่าอ่าทีนี้ปลาหมึกอ่าส่วนมากก็จะมีคราบติดขึ้นมาอ่าดำๆด้วยนะครับเอานี่เข้าล้างมันก็สะอาดถั่วลิสงก็เหมือนกันครับอ่าติดอ่ามันติดดินติดทรายเข้ามาเนี่ยเรามาแช่น้ำล้างยังไงมันก็ช้าอยู่ดีครับเรามาใช้แบบนี้นะครับเพราะว่ามีพี่น้องหลายท่านสั่งซื้อไปแล้วบอกยกนิ้วว่าโอเคใช้ได้เลยสะดวกสบายนะครับอ่าทีนี้เราก็อ่ามาชวนพี่น้องมือใหม่ของพวกเรานะครับอ่าที่ทำมาหากินร่วมกันอยู่นี่นะครับ ลองเอาวิธีนี้ลองไปทำดูนะครับเครื่องซักผ้าเก่าๆที่บ้านเรานะครับถ้ามันมีอ่าถังมันยังใช้งานได้อยู่โครงสร้างมันก็ยังแน่นปึ๊กอยู่ดีอยู่เพียงแต่ว่าบอร์ดมันอันนั้นอันนี้เสียเท่านั้นเองครับเราก็มาดัดแปลงผลิต เป็นเครื่องล้างถั่วลิสงล้างปลาหมึกหรือจะล้างอะไรก็ได้ที่อ่าเห็นสมควรว่าจะล้างได้นะครับเพราะมันทำได้อยู่แล้วนะครับอ่าอุปกรณ์ก็มีไม่ยากเท่าไหร่นะครับอ่าสำหรับการล้างอันเนี้ยอ่าเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ให้มันปั่นแห้งนะครับเราเราจะใช้อ่าแค่ให้มันซักล้างนะครับแล้วแล้วก็ปล่อยน้ำทิ้งเท่านั้นเองมีสองอย่างนะครับอ่าสำหรับอ่าอ่าผู้ที่จ้างวานนะครับจะเอาปั่นแห้งด้วยเราก็สามารถใส่ได้เหมือนเดิมนะครับแต่ส่วนมากแล้วอ่าพี่น้องที่สั่งทำนะครับเขาจะเอาแค่ซัก แล้วก็ปล่อยน้ำทิ้งเท่านั้นเองนะครับเพราะว่ามันไม่มีพิธีตองอะไรเขาเอาไว้ล้างปลาหมึกเอาล้างถั่วลิสงเท่านั้นเองนะครับอ่าวันนี้พี่น้องมือใหม่ก็ลองเอาไปอ่าลองทำดูนะครับมันต้องได้ขายอยู่แล้วนะครับเพราะมันเศษอยู่ที่บ้านเราเอาวางไว้ก็ไม่มีประโยชน์ <laughs> เรามาผลิตแบบนี้น่าจะส่งเสริมอาชีพเราได้อย่างน้อยก็เป็นอาชีพที่เลี้ยงครอบครัวเราได้อยู่เหมือนกันนะครับผมก็มีความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากกันเราไปดูกันเลยนะครับว่าเราจะทำยังไงนะครับ อ่าอันนี้เราดูในถังมันก่อนดีกว่านะครับถังก็เป็นถังอ่าเครื่องซักผ้าอ่า อ่าถังเดียวทั่วไปของเราเนี่ยนะครับเนี่ยครับอ่าถังเดียวทั่วไปของเรานี่แหละครับเนี่ยครับ อ่าทีนี้เราก็จะมาผลิตไอตัว อ่า ลานปั่นซักใส่แล้วก็สวิตช์ปิดเปิดปล่อยน้ำเท่านั้นเองมีสองตัวแค่นั้นเองที่เราจะต้องไปต่อสายไฟเข้าทีนี้ถ้าเขาซื้อไปเขาก็จะเอาเอาไอ้พวกไอ้ถั่วลิสงบ้างปลาหมึกบ้างเอาน้ำเข้าใส่แล้วก็หมุนให้มันซักมันล้างเสร็จแล้วก็ปล่อยน้ำทิ้งเท่านั้นเองนะครับเพราะปั่นแห้งเขาไม่เอานะครับอันนี้เขามาสั่งทำกันแล้วนะครับอ่าผมก็เลยเอาเอามาบอกกล่าวให้กับพี่น้องมือใหม่ลองทำดูนะครับเผื่อจะเป็นอาชีพได้นะครับ อ่าเราไปดูกันเลยนะครับว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับ อ่าเรามาดูอุปกรณ์สายไฟมันก่อนนะครับ เพราะเรารู้แล้วเราจะใช้แค่ลานปั่นซักเท่านั้นเองอ่าเครื่องซักผ้ากึ่งอัตโนมัตินี่แหละครับอ่าที่เราเคยดัดแปลงกันไปแล้วนะครับอันนี้ก็เรามาทำเป็นเครื่องล้างอ่าถั่วลิสงกันเลยนะครับอันนี้เราก็เจาะรูไว้นะครับอ่าเจาะรูเตรียมไว้นั่นแหละครับอ่านี่ครับ อ่าอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับอันนี้ก็ปลั๊กไฟเหมือนเดิมนะครับเราจะต่อกันเหมือนเดิมนะครับปลั๊กไฟของมันนะครับ อ่าให้เห็นให้จะจะก่อนนะครับ อ่า <coughs> อันนี้ปลั๊กไฟนะครับมาสองเส้นนะครับเนี่ย ปลั๊กไฟมาสองเส้นเราจะเอาเส้นไหนก็ได้หมดนะครับที่เราจะมาต่อกับไอ้ ไอ้ลานปั่นนี่นะครับอ่าอันนี้อันนี้อันนี้เราเตรียมไว้แล้วนะครับนี่ครับอันนี้ไฟเข้าตรงนี้นะครับอ่าลานลานปั่นซักอ่าสองเส้นนี้ก็เป็นสายคาปาเท่านั้นเองนะครับ อ่า <coughs> อ่าส่วนสวิตช์ไฟฟ้าตัวนี้เราก็เอาไว้เอาไว้ปิดเปิดอ่า เดนน้ำทิ้งนะครับเพื่อปล่อยน้ำนั่นแหละครับตัวนี้ครับมีมีแค่สองเส้นเท่านี้เองนะครับอ่าที่ต่อไม่ยากแล้วครับ อ่าทีนี้เราก็มาดู <coughs> อ่าอันนี้เป็นสายไฟสองเส้นนะครับจากปลั๊กเลยนะครับอ่าเนี่ยครับอ่าเห็นชัดนะครับ อ่าอันนี้ก็ <coughs> อันนี้ก็เป็นสายที่ลงไปข้างล่างอ่าสีดำนี่ก็จะไปหาเดนน้ำทิ้งใช่ไหมครับอ่าสองเส้นเนี้ยครับอ่าน้ำเงินแดงก็จะเป็นสายคาปานะครับอ่าส่วนสีขาวเนี่ยครับมันก็จะเป็นสายไฟอ่าสายคอมมอนวิ่งไปหาไอ้มอเตอร์ซักมอเตอร์เดนเท่านั้นเองนะครับเนี่ยครับอ่าเห็นไหมครับ อ่าทีนี้เราก็มาต่อกันเลยนะครับ เรามาต่อสายไฟกันเลยนะครับ อ่า ต่อไม่ยากครับอันนี้เราก็ตัดสายไฟออกมาเลยนะครับเนี่ยครับ อ้าวนี่ครับ อ้าวเนี่ยครับแล้วก็มาเอาเอาเข้ากับสายสายตัวนี้เลยครับเนี่ย อ้าวเนี่ยครับพันสายเทปไว้ก่อน และอีกเส้นนี้ก็ อ่า อ่าอีกเส้นนี้นะครับของของปลั๊กไฟนะครับเนี่ยเส้นนี้ครับปลั๊กไฟอ่ะอ่าลงไปหาอ่าข้างล่างเลยนะครับเนี่ยไม่ต้องไปต่อที่ไหนเลยนะครับเนี่ยครับ อ่าลงไปหามอเตอร์ซักแล้วก็มอเตอร์เดนเลยนะครับอันเนี้ยเส้นนี้ครับตรงไปเลยนะครับไม่ต้องไปแวะไหนนะครับ เนี่ยต่อง่ายนิดเดียวครับ <laughs> ผลิตอ่าเครื่องล้างถั่วลิสงนะครับ ล้างปลาหมึกก็ได้ครับเนี่ย เนี่ยครับ <coughs> อ่าจากนั้นมาแล้วก็มาตัดสายตัวนี้นะครับนะครับ นี่ อ่าเอาสายคาปาเนี่ยครับสายคาปาสองเส้นนะครับ อ่าสายคาปาสองเส้น แล้วก็มาเข้ากับสายคาปาตัวนี้แหละครับเนี่ยครับ อ่าสายคาปาตัวนี้แหละครับเนี่ย เห็นชัดไหมครับ อ่าเราก็เอามาเข้ากับสายคาปาของมันเลยนะครับเนี่ยครับ อ่า อย่างละเส้นเท่านั้นเองครับไม่ไปไหนเลยนะครับนี่ เพราะว่ามันจะ หมุนซ้ายหมุนขวาให้เราเท่านั้นเองนะครับ อ่าจากนั้นเราก็เทปพันไว้ก่อนนะครับ อ่าเราพันลวกๆก่อนก็ได้เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บก็ได้นะครับ เราดูวิธีการอ่าทำงานมันก่อนนะครับนี่ อ่าอันนี้เราทำขายนะครับอ่าพ่อค้าที่เขาอ่าล้างปลาหมึกล้างถั่วลิสงต้มขายนะครับเขาใช้แบบนี้ <coughs> อันนี้อันนี้ก็ส่วนเส้นอีกเส้นนี้นะครับสีดำเนี่ยครับอ่าสีดำเนี่ยมันก็จะเป็นไอ้สายเดนน้ำทิ้งแหละครับเนี่ยครับ เนี่ยครับเราตัดออกแล้วนะครับ อ้าว อ่าสายเดนน้ำทิ้งนะครับ <coughs> อ่า มันก็จะต้องเข้ากับสวิตช์ตัวนี้เส้นหนึ่งนะครับเนี่ยที่เราต่อไว้นะครับอ่าเข้ากับสวิตช์ได้เส้นหนึ่งเส้นไหนก็ได้นะครับอ่าเนี่ยครับสายเดนน้ำทิ้งนะครับ เพื่อที่จะปล่อยน้ำนั่นแหละครับ อ่าชัดเจนนะครับ อ่าแล้วทีนี้ <coughs> อ่าส่วนสายสวิตช์ตัวนี้นะครับที่มันจะไปบรรจบกับเดนน้ำทิ้งนะครับเราก็เอาเข้าเข้ากับสายไฟเส้นนี้เลยครับเห็นไหมครับนี่ครับอ่านี่ครับสายไฟที่มันอ่าเข้ากับไอ้ลานปั่นนี้เลยครับนี่ครับนี่ครับเราต่อตรงนี้เลยเห็นไหมครับ อ้าวนี่ครับแค่นี้ครับ <laughs> เรียบร้อย อ่าเรียบร้อยโรงเรียนจีนเลยครับนี่เนี่ยครับหลังจากนั้นมาถ้ามันโอเคดีแล้วนะครับ อ่า เราก็เอามาใส่แผงตัวนี้เลยครับเนี่ยครับอ่าใส่แผงหลังของมันได้เลยนะครับอ่าทีนี้เราก็มาดูการทำงานของมันเลยมีแค่นี้เองครับเนี่ยครับไม่ยากนะครับอ่าจากนั้นมาเราก็ไปดูการทำงานของมันเลยนะครับ อ่าเรามาดูการทำงานของเขาเลยนะครับหลังจากที่เราต่อสายไฟเสร็จนะครับแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับ อ้าว เนี่ยครับเพราะเครื่องแบบนี้เขาจะเอาไว้ไอ อ่า อ่าไว้ซักล้างอย่างเดียวนะครับอ่านี่ครับอ่าถ้าเราหมุนนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ ถนัดเห็นไหมครับนี่ อ่าถ้าเราหมุนมันก็จะซักให้เลย อ่าเนี่ยครับ เอาไว้ล้างปลาหมึกล้างถั่วลิสงได้หมดนะครับแล้วแต่ท่านจะไปล้างอันอันไหนที่พอจะเห็นสมควรนะครับ <coughs> อันนี้มันก็ อ่าบางคนเขาก็จะเอาเอาฝอยเขาใส่ด้วยนะครับอ่าพวกที่อ่าพี่น้องที่ล้างอ่าล้างถั่วลิสงนะครับอ่าเขาก็จะเอา เอาฝอยเอาสกอตไบรท์เข้าไปใส่ด้วยนะครับเพื่อที่มันจะไปขัดอ่าขัดเกลาไอ อ่าเปลือกถั่วลิสงให้มันขาวจั๊วะได้นะครับอันนี้ครับง่ายมากนะครับอ่าการต่อสายไฟก็มีประมาณนี้เท่านั้นเองครับแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับอ่านี่ครับ อ่าปั่นยาวด้วยนะครับนี่ อ่ากลับแล้วเห็นครับ อ่าเอาไว้ล้างปลาหมึกก็ได้นะครับเนี่ยครับ ล้างปลาหมึกล้างถั่วลิสงขายนะครับอ่าโดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่อ่า อ่าเดินตามเลขขายแถวแถวกรุงเทพนะครับอ่า ทำแบบนี้จะสะดวกกว่านะครับอ่าทีนี้ อ่าทีนี้เราก็ จะมา อ่าปล่อยน้ำทิ้งว่างั้นเถอะนะครับเนี่ยเขาก็จะใช้กัน มีแค่สองอย่างแค่นี้เองนะครับเนี่ย ไอตัวนี้ก็เอาไว้ซัก ซักล้างนะครับ อ่าหลังจากที่ล้างเสร็จปุ๊บเราก็มาปล่อยตัวนี้อ่าปล่อยน้ำออกเลยนะครับอ่าตัวนี้ครับปิดเปิดน้ำแค่มีสองตัวเราไม่ไม่มีปั่นแห้งนะครับอันนี้ซักล้างได้อย่างเดียวนะครับ อ่า อ่าดูนะครับวิธีการทำงานก็มีประมาณนี้อ้าวเนี่ยครับ เอาไปล้างถั่วลิสงได้สบายเลยสะอาดแน่ครับเนี่ย อ่าสุดยอดเลยล้างปลาหมึกก็ได้นะครับอ่าเพราะว่ามีพี่น้องสั่งมาหลายคนอยู่เคยซื้อไปครับเอาไปล้างปลาหมึกล้างถั่วลิสงโอ้โหสะดวกสบายจริงๆเลยอ่ะประมาณนี้นะครับอันนี้ใช้ได้แน่นอนนะครับอ่าทีนี้เราก็จะมาอ่ากดอ่าปล่อยน้ำทิ้งเลยนะครับ อ่าทีนี้เราจะมากดปล่อยน้ำทิ้งอ่านั่นนะครับ อ่าท่อน้ำอยู่ตรงนั้นอ่าสมมุติว่าเราล้างเสร็จแล้วว่างั้นเถอะครับ พอเราล้างเสร็จแล้วปุ๊บเราจะมาปล่อยน้ำทิ้งแล้วก็กดตัวนี้นะครับเนี่ยครับอ่ากดสวิตช์ตัวนี้เลยครับเนี่ย อ่า เด็ดน้ำทิ้งดึงเลยครับ แต่อันนี้ไม่มีปั่นแห้งนะครับอ่าเนี่ยครับเพราะเราผลิตตามคำสั่งที่อ่าลูกค้าสั่งมาว่าเอาแต่ซักกับปล่อยน้ำทิ้งก็พอนะครับอ่าสำหรับพี่น้องมือใหม่ที่อ่า มีเครื่องซักผ้าเก่าๆที่อยู่ทางบ้านนะครับอ่าเอาไว้ทิ้งไว้ไม่มีประโยชน์ทำแบบนี้ขายและบอกเขาเลยว่าเอาไว้ล้างถั่วลิสงขาย <laughs> บางคนเขายังไม่เข้าใจนะครับขายอยู่ทั้งปีทั้งเดือนมานะครับเขายังไม่เข้าใจว่าจะเอาอันนี้ไปล้างได้นะครับไปนั่งขลัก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 เอามือถูไปไถมาอยู่ตรงนั้นครับอ่าทีนี้มันก็ไม่เสร็จสักทีนะครับอ่าให้พี่น้องเข้าไปผลิตแบบนี้มาขายได้เลยนะครับเนี่ยครับ อ่าเอาไว้ล้างถั่วลิสงนะครับล้างปลาหมึกได้นะครับอ่าใช้แค่สองตัวเองนะครับเนี่ยครับอันนี้เอาไว้เอาไว้ปั่นซักอ่าอ่าลานลานซักของไอ้เครื่องซักผ้ากึ่งอัตโนมัติอันนี้ก็สวิตช์ไฟฟ้าหรือจะใช้สวิตช์แบบไหนก็ได้แล้วแต่เราจะสะดวกนะครับอ่าอันนี้ก็โอเคนะครับอ่าให้พี่น้องมือใหม่เข้าไปอ่าทดสอบทดลองดูนะครับว่า อ่าเราผลิตมาแบบนี้เราได้ขายนะครับอ่าโอเคนะครับอ่าขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ